สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะ ทุกคนวันนี้พริกมาเล่น Cocktail Night นะคะ ซึ่งเกมนี้ทุกคนเชื่อไหมพริกอะเล่นประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว ไม่รอดอะแต่พริกครั้งนี้พี่ก็อยากเสี่ยง again นะคะ วันนี้ทุนเราก็มีอยู่ที่10,000กว่าบาท 18,000 มั้งที่จำได้พี่ก็ซึ่งจาก 30,000 พี่ก็เล่นเกมนี้แหละค่ะทุกคนจนพี่เล่นประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ 30,000 พี่ก็เหลือประมาณ 18,000 จนพี่แบบstop ก่อนหยุดก่อนพักก่อน เมื่อวานพี่ก็หยุดก่อน แล้วพี่ก็มาเล่นวันนี้อ่ะทุกคนวันนี้ดูว่าจะเป็นยังไง bet 400เลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ปาไปแล้ว 16,000 ละ คือแบบเห็นคนแบบรีวิวเกมนี้เยอะมากทุกคน พี่ต้องทำให้ได้เหมือนเขาสิ <laughs> มันต้องแบบมีสักวันเป็นวันของเราถูกไหม พี่ก็มากับน้ำเก๊กฮวย1กระป๋องเช่นเคยค่ะทุกคน เหมือนเป็น signature ของพริกแล้วนะ <laughs> พริกชอบแบบ ดื่มแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คูณ2ไป win มาคูณ4ไปลูก โอเค 20,000 แล้วค่ะทุกคน <laughs> ยิ้มออกเชื่อไหมพี่ไม่เคยแบบเล่นเกมนี้นะ ไม่เคยได้แบบเล่น 3-4 ครั้ง ไม่เคยได้แบบ win เยอะๆ หรือว่าได้แบบ เล่นฟรีเล่นอะไรเงี้ย ไม่เคยได้เลย ดูดิครั้งเนี้ยมันจะเป็นยังไงอะกับทุน 18,000 พริกอะ เหมือนจะไปดีนะคะ เหมือนจะไปดี แล้วยิ่งแบบ free spin อะพี่ไม่เคยได้เลย เชื่อไหม ไม่เคยได้เลยเล่นแบบ 3-4 ครั้ง แล้วเล่นพลิกเล่นนะ ครึ่งชั่วโมงอะ เล่นแบบยาวเลยอะแต่แบบอ๋อ ตอนนั้นพี่ก็เล่นครั้งแรกนะทุน 5,000 หมด ทุน 10,000 หมด แล้วเมื่อวานทุน 30,000 นะค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ 18,000 ซึ่งพี่แบบ stop พี่คิดว่าแบบ ถ้าพี่เล่นต่ออย่างเงี้ยนะ พี่ก็เสีย พี่ก็เลยแบบหยุด แล้วก็โอเคพอ แล้ววันนี้พี่ก็ ลองอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ดูดิ โอ้ สวยว่ะ ทุกคนมาไหม สปินมาไหม บอกมาคือเก่า เหมือนเดิมเช่นเคยเรามั้งเนี่ย สเต็ปเดิมเลย หลอกให้อยากแล้วก็จากเราไป ยังไง โอ้ย 12,000อ่ะ win 12,000อ่ะ big win อ่ะแม่อ่ะ ได้ทุนเมื่อวานคืนแล้วนะทุกคน ยังไงดีล่ะ 14,000เลิศ ได้ทุนคืนแล้วนะ เอายังไงต่อ ไปต่ออีกสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เราต้องแก้เกมกลับคืนมา เวลาที่ฉันเสียไป ยังไง โอ้แต่วันนี้เชื่อไหมวันนี้ถือว่าแบบโอเคนะทุกคน แตกดีนะ ซึ่งเมื่อวานพี่เล่นแบบหมุนตึ๊ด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 แบบ auto bet ไปเลยนะ ยังแบบ ดูวันนี้จะเป็นยังไง 32,000เมื่อกี้ หายแวบแวบแวบไม่หายได้ไงอะเบส400อะ ไม่เป็นไรเพื่อคนดูเพื่อพี่ๆลุยเราต้องลุยลุยอย่างเดียว ชื่นใจจริงๆ โอ้ย 19,000แล้วนะ <laughs> เราจะไปมองค่ะ ไปไงสุดก็สุดด้วยกันทุกคนวันนี้ 160นะแม่ สู้เขาหญิง สู้เขาสิวะหญิง สู้เขาสิ 17,000สู้เขาสิหญิง 40,000นะหญิง 40,000นะหญิง 16,000ละ สู้เขา ไป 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 ฮะ ฮะ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ จริงๆฉันแพ้เธอ ยอมเลยว่าเกมเนี้ยพี่แพ้ แพ้มา 3-4 รอบแล้วอ่ะทุกคนคิดดู อ่ะ 13,000อ่ะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทพุทโธพุทโธพุทโธ ขำแห้งอ่ะทุกคนขำแห้ง ยูโน่ขำแห้ง 12,000ขำแห้ง พี่ว่า ไม่น่าจะรอดนะ ดูทรงแล้วอะ <laughs> ทุกคน พี่อยากเอาชนะเกมนี้สักครั้งหนึ่งอะทุกคน คือแบบ สัก 20,000 ก็ยังดีอะ วินสัก 20,000 นี่พี่แบบโอ้จุดพลุชัยโยโหเฮลอะ <laughs> อะคูณ6 อ้ายคูณ4มา จริงๆ เพราะว่าพี่แบบพี่เห็นคนอื่นเล่นนะแบบโหแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแตกแบบหลักแสนอะ 50,000 แสนหนึ่งสอง ซึ่งพี่ก็แบบ วันไหนจะเป็นวันของเรา ซึ่งแบบลงทุนไปวัน <laughs> เกือบ 50,000 แล้วนะกับเกมเนี้ย เฮ้ย ซึ่งวันนี้ก็ 40,000 อีกอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไม่เป็นไร เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ <laughs> คงไม่เจอแล้วเงิน ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าเล่นเกมอย่างนี้นะ พี่จะชอบเล่นแบบไอ้นี่เลย เว็บ Megagame สล็อต PG Megagame PG สล็อต พูดผิด <laughs> ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว เริ่มรัวแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย 14,000 15,000 16,000 อยู่เนี่ย ต้องสีไปต่อ สีไปต่อหรือสีพ่อสำนี ทุกคนคิดว่าไง <laughs> มันจะเป็นอีกหรือเปล่า ทุกคน อย่าพูดไป พักไม่ได้ มันมาแล้วอ่ะทุกคน มันมาแล้วทุกคน เอาไว้ ทุกคน อีกตัวนึง ทุกคน อย่าพูดเสียงดัง ขอโทษ ขอโทษทุกคน เสียงดังไป ทุกคน มาไหม มาไหม มาไหมทุกคน เงียบ ทุกคน ชูชูชู เย็ดแม่ ไม่เป็นไร โอ้ย ได้แค่นั้นแหละ8 ครั้ง คูณ4ไป 3,600 อย่างน้อยทุนคืนก็ยังดีนะทุกคน ขอแค่ทุนคืน ขอแค่ทุนคืน วินมา ทุกคน จุไว้ทุกคน จุไว้ ดิฉันทำสำเร็จ ดิฉันทำสำเร็จแล้วค่ะทุกคน สำเร็จแล้ว แค่นี้พอใจแล้วทุกคน แค่นี้พอใจจริงๆ 40,000 ตอนนี้แสนแล้วอะ โอ้ โอ้ my god ทุกคนอยากจะแบบชัยโยโหเฮวทุกคนดู ทุกคนดู 20,000 ไม่เป็นไร สำเร็จแล้วจริงๆวันนี้แบบพลิกทำได้แล้วอะ ว้าใจมันชื้นน่ะใจมันยังแบบดาดีดงดาดีดีดงแต่มาเต้นบทตรงดิงโดดิงดงฮะบอแมนมันร้องว่ายังไงไม่รู้97,000อะแล้วอีกมีอีก6อะ พอแล้วอะทุกคน ทุกคนแบบวันนี้เป็นอะไรที่แบบพี่ทำสำเร็จแล้วอะ120,000ไปแล้วอะ120,000แล้วอะเบอร์ thank you ละโบ โอเคพี่ว่าพี่พอแค่นี้อะทุกคน แค่นี้พอแล้วแค่แบบพี่ทำสำเร็จแล้วยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์คุยกับพี่ได้วันนี้แบบแสนแตกแล้วอะ <laughs> ขอบคุณทุกคน see you again นะคะ บ๊ายบาย